สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Dragon Game Review กันนะครับ วันนี้จะมาสอนการเปลี่ยนแบบเวอร์ชันของ Gta ออนไลน์นะครับผม อันแรกก็คือเซิร์ฟที่ท่านเล่นต้องการเวอร์ชันอะไรนะครับ อ่าผมจะสมมติว่าผมเล่นเซิร์ฟ Gta Zoneteen อยู่นะครับ โอเค ให้คลิกเข้าไปที่เซิร์ฟครับ นี่เราจะมาดูตรงนี้ครับผม เห็นได้ว่าดูตรงนี้นะครับเวอร์ชันอ่าเขาจะบอกว่าต้องการ สามจุดสาม ศูนย์จุดสาม อี อาร์ ซี ห้า นะครับผม แล้วก็หาตัวนี้มาโหลดกันนะครับ โอเค แล้วก็เข้าไปที่เว็บเซิร์ฟเลยนะครับผม เมื่อกี้เราก็ Gta Zoneteen นะแล้วก็พิมพ์ว่า Gta Zoneteen นะครับ เข้าไปที่เว็บครับ เข้าไปที่ดาวน์โหลดเลยครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดว่าเขาต้องเนี่ยครับ samp ตัวนี้เป็นอันเดียวกับของ ของไหนวะ ของอันนี้นะครับ สักครู่ครับ นี่นะครับ เหมือนกัน สาม E R C ห้า เขาให้ท่านทำการโหลดมาเลยนะครับ พอโหลดมาเสร็จปุ๊บ อ่า ปิดก่อน จะแหลก ให้เราทำการไม่ต้องปิดก็ได้ครับ หรือว่าบางท่านก็ปิดก็ได้ เราจะได้ตัวนี้มา samp สาม E R C ห้า ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ไอ้กรีนนี่คือเราต้องหาโฟลเดอร์ที่เราลงเกมไว้นะครับ อ่า ผมลงไม่ได้ดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนมาถึง Gta San Andreas นะครับถึงจะขึ้นโอเคให้ครับ ถ้าอันอื่นไม่ขึ้น อันนี้ขึ้นครับผม แล้วก็กดโอเคไป แล้วก็กด install อ่า ปึ๊บ ก็กด finish นะครับผม แค่นี้ท่านก็ได้แมปที่ต้องการแล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ